สวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยครับเชฟตังค์ กระทะรั่วนะครับวันนี้ผมจะมาทำ เมนูผัดถั่วใส่ไข่นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่มันจะเป็นไข่
ไฟแรงไป พูดแรงๆเลยมันจะติดไฟนะ
ถูกไปด้วยเนาะ
เทใส่ตัวเลยเสร็จแล้วก็ใส่น้ำไหนไหมเอามา
ถูกว่าผิด ขณะนี้เราก็รอให้ถั่วสุกนะครับเดี๋ยวผมก็ทานก่อนเขาก็พูดเลยเนี่ย มีอะไรหรือเปล่า ดู ผมก็โอเคครับตรงๆเลยไม่ต้องบอกนะ
เอาเลยพูดเลย
โอเคครับเราจะมาปรุงกันครับ ใช่ครับ ไปผมก็ลืม
เราลืมอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ลืมครับ
เราลืมหรือเปล่าครับเชฟเราลืมหรือเปล่าครับ
ไม่ลืมครับ เว้ยเราลืมจริงๆด้วยเราลืมจริงๆด้วยนะนี่
อ๋อน้ำมันหอย
เทใส่ลงไป ก็ผ่านแล้วกับเมนูผัดถั่วใส่ไข่นะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาชิมกันเลยครับ อร่อย อร่อยจริงๆก็แล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย